บทที่สิบ นางพญาเสื้อแดง จูเชียงใจเต้นระทึกดังกลองรัวหยุดเท้าอยู่นอกเขตต้นไม้จ้องมองเข้าไปเห็นกระบี่ปลิดชีวิตและนักสู้ดำนั้นคุกคามไปถึงหน้าตึกหลังนั้นกระบี่ปลิดชีวิตกล่าวขึ้นว่า ประมุขปราสาทดำมีคำสั่งให้ข้าพเจ้ามาพบอั้งเนียจื้อหากท่านยอมให้เกียรติแก่ท่านปรมุขมอบกวนอิมรกตออกมาปราสาทดำจะขอจดจำความดีนี้ไว้อย่างซึ้งใจถ้อยคำแม้กล่าวไปตามมารยาทแต่เท่ากับยกนามประมุขปราสาทดำออกข่มขู่อั้งเนียจื้อพอกล่าวจบก็รอรับฟังเสียงขานตอบมิคาดว่าภายในตึกกลับไร้ซุ้มเสียงสำเนียงใดชั่วครู่ให้หลังปรากฏดาวรุณีรับใช้สีแดงสองนางก้าวพ้นธรณีประตูออกมาแยกย้ายยืนอยู่สองฝ้าข้างไม่ว่ากล่าวอะไร ทั้งไม่ชำเลืองมองกระบี่ปลิดชีวิตและนักสู้ดำนั้นเลยจากนั้นเสียงเยียบเย็นชาดังออกจากภายในตึกว่าไม่ต้องแบกป้ายปราสาทดำมาข่มขู่เราพวกท่านต้องการกวนอิมรกตก็ปลิดชีวิตบนบ่าของท่านมาแลกไปซุ้มเสียงเย็นชาแต่กังวานเจ้ยแจ้วดูท่าทีมีอายุไม่สูงเท่าใดจูเชียงคำหนึ่งในใจผู้กล่าวคืออ้างเนียเจื้อหรือนางอสูรผู้สั่นสะท้านทั่วปุริมฉะไหนมีซุ้มเสียงเจ้ยแจ้วสนอโสดได้ยินกระบี่ปลิดชีวิต ตวาดว่าก็ได้เล่าหูจะเข้าไปแลกเปลี่ยนกับท่าน มือขวายกขึ้นโบกวูบทีบเท้าพุ่งไปที่ตัวตึกพร้อมนักสู้ดำนั้นดารุณีรับใช้ชุดแดงที่หน้าประตูทั้งสองด้านหน้าเขาขัดขวางกระบี่ปลิดชีวิตกลับกรีดร่างออกจากวงปล่อยให้นักสู้ดำพัวพันสองดารุณีรับใช้เอาไว้มันเองกุมกระบี่ถลันเข้าไปในตึกปฏิกิริยาของกระบี่ปลิดชีวิตมีอาจนับว่าเชื่องช้าแต่ร่างเพิ่งวาบเข้าไปได้ยินเสียงแพ้ร้องดังขึ้นร่างของมันสวนเซออกมาล้มหงายลงกับพื้นหน้าประตูวางคิ้วมีรอยประทับสีม่วงโตเท่าเม็ดถั่วอย่างเด่นชัดจูเชียงดูจนใจว่าปิวอังเนี้ยจื้อแม่อยู่ภายในแต่กับอริยบทของคนที่อยู่ภายนอกเห็นได้กระจ่างชัดตาสามารถฆ่ากระบี่ปลิดชีวิตในท่าเดียวกระทั่งถึงบัดนี้ก็ได้ยินแต่ซุ้มเสียงมิทราบว่าชมหน้าเป็นอย่างไรขณะขบคิดเสียงไพเราะพลันดังขึ้นอีก นักสู้ดำผู้ต่อสู้อยู่กับซอนดรุณีรับใช้ชุดแดงถูกดัชนีบินทิ้งรอยที่วางคิวตายตามไปอีกคนหนึ่งนักสู้ดำเป็นมือเพชฌฆาตที่ปราสาทดำพอไหวพลังฝีมือนับว่ามีชัยชัวแต่ยังต้องตายด้วยดรุณีรับใช้ทั้งสองนี้แสดงว่าพวกนางก็หาใช่ฝีมือชั้นธรรมดาไหม ทันใดเสียงอันสดใสเย็นชาดังออกมาอีกว่าผู้ที่แฝงกายอยู่หลังพุ่มไม้ใส่หัวมาให้เรา จูเชียงใจหายว่ามีคาดว่าอ้างเนียจือจะพอเห็นร่องรอยของตนยามนั้นดรุณีรับใช้ชุดแดงก็พลิ้วปราดมายังที่เบื้องหน้าแต่ว่าเสียงเจ้แจ้วออกมาจูเชียงคบกรามปรากฏกายไปดรุณีชุดรับใช้หน้ากลมเกลี้ยงนางหนึ่งตวาดว่าท่านก็เป็นผู้คิดมาช่วงจริงด้วยจิตละโมบกระมังข้าพเจ้าจะส่งเสริมท่านเองมือขวาที่ขาวพองยกขึ้นพุ่งออกจูเชียงรู้สึกมีเงาดัชนีมาถึงอย่างรวดเร็วจึงโพล่งขึ้นดัชนีบินทิ้งรอย ขณะส่งเสียงหน้าพลันงายไปด้านหลังพร้อมกับตวัดกระบี่ศาสตร์ประกายเจิดจางใช้ด้วยท่าอัศนีบาททลายแดนดินโดยแผ่กำลังภายในที่เกรงไว้ก่อนแล้วออกไปประสานเป็นอานุภาพอันดุร้ายเกลี้ยกล่อมดรุณีรับใช้ชุดแดงนั้นคาดมิถึงว่าฝ่ายตรงข้ามจะงายหน้าหลบหลีกและตอบโต้มารีบไขว้มือทั้งสองปิดสกัดจูเจียงเห็นท่าแรกมีมีทางทำอันตรายนางได้ความดื้อรั้นทนงพลันประดังกระบี่ยาวกรีดปาดไปด้วยท่าปลิดมังกรพิฆาตหงอันอำมหิตดรุณีรับชายนั้นเห็นรุ้งกระบี่กรีดวูบมาที่ใบหน้าอดอุทานขึ้นไม่ได้โยรางปลาดไปด้านหลัง แต่คมกระบี่ยังกรีดอาภรณ์บริเวณหัวไหล่ขาดเป็นทางสร้างความทุลักทุเลยิ่งยามนั้นดรุณีรับใช้ชุดแดงร่างอ่อนแอนที่ด้านข้างขยับร่างหมายจะโถมมาทันใดเสียงสดใสเย็นชานั้นดังว่าถอยไปเราจัดการเองจูเชียงพอฟังรีบกวาดตามไปที่ประตูตึกพลันรู้สึกเห็นเงาร่างสีแดงสายหนึ่งพลิ้วปราดออกมาทวงท่าสง่างามดุจหงเหินทั้งคล่องแคล่วแผ่วเบาดังไร้น้ำหนักเงาร่างสีแดงนั้นพลิ้วมายืนหยัดในที่ซึ่งห่างจากจูเชียงหนึ่งวาเห็นเป็นดรุณีอาภรณ์แดงกล้าวมวยผมดุจชาววังหน้าคลุมแผลแดงผืนหนึ่งเห็นแต่ตาคู่ที่สดใสวาววับดุจดาวประดับเบหาม จูเชียงคมสติมั่นโดยไม่ต้องสงสัยฝ่ายตรงข้ามคืออั้งเนียจือผู้ที่ชาวบุริมได้ยินนามก็ขวัญปอกแต่กลับคลุมหน้าปกปิดโฉมแท้จริงดูจากเรือนร่างที่อ่อนแอแน่งน้อยควรมีอายุไม่เกินสี่ สิบห้าปี ดรุณีคลุมหน้าอาภรณ์แดงจับตาจ้องมองจูเฉียงตาวาวับพลันทอประกายพิสดารวูบหนึ่งเพ่งดูหน้าเทียบลักษณ์ไปครึ่งซีกของจูเฉียงครู่ใหญ่จึงกล่าวเสียงสดใสเย็นชาท่านสามารถทำร้ายหญิงรับใช้ประจำตัวของเราแม้เป็นการได้ใช้โดยโชคช่วยแต่ก็ต้องนับว่ามีเพลงกระบี่ไม่เลวนะจูเชียงกล่าวถามว่าท่านคืออั้งเงจือนางพญาเสื้อแดงหรือ มิผิดอย่างนั้นข้าพเจ้าคิดใคร่หยิบยืมกวนอิมมรกตจากท่านไปท่านไฉนไม่ใช้คำว่าช่วงจริงข้าพเจ้าไม่มีเจตนาดังนั้นแต่ก็มีความจำเป็นต้องได้กวนอิมมรกตอังเนียจือโบกมือห้ามไม่ให้จูเชียงกล่าวสืบไปเอ่ยช้าๆว่าท่านนับเป็นนักสู้คนหนึ่งเราจะให้โอกาสแก่ท่านคิดพนันกับท่านสักคราเป็นไรพนันอะไรกันเลย เราส่งประมือกันสามกระบวนท่าหากท่านได้ชัยชนะไปกวนอิมมรกตก็ขอมอบให้กับท่านหากข้าพเจ้าพ่ายแพ้เราท่านก็ทิ้งชีวิตไว้ที่นี่จูเจียงใจพลุ่งพล่านหวั่นไหวการครั้งนี้เหนือความคาดหมายยิ่งคิดไม่ถึงว่าอั้งเนียจื้อกลับไม่ลงมือแต่แรกและเสนอเงื่อนไขให้ประมือกันเพียงแต่ตนจะมีความหวังเอาชนะได้หรือระดับพลังฝีมือของตนแม้เหนือกว่ากระบี่ปลิดชีวิตแต่ก็ยังไม่อาจเข็นฆ่ามันหากทว่าอังเนเจอลงมือคราเดียวก็ฆ่ามันทิ้งไปเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วความสูงล้ำต่ำต้อยย่อมปรากฏเด่นชัดแต่จูเฉียงหาได้ไววันใหม่เจตนาการมาครั้งนี้ก็เพื่อทดสอบเสียงหมายจะได้กวนอิมมรกตไปไม่แยแสต่อความเป็นความตายจึงกล่าวโดยไม่ขบคิดตกลงหวังให้วาจาเป็นสัจจะอังเนจือมิเห็นว่ามีปฏิกิริยาใด รางพลันพลิ้วเข้ามาอีกห้าเสียบรรยากาศพลันเขม็งตึงเครียดสุดตัวจูเชียงรั้งกระบี่ขึ้นผนึกกำลังภายในใส่ตัวกระบี่โดยสิ้นเชิงกล่าวว่าข้าพเจ้าใช้กระบี่ท่านใช้อาวุธใดมือเปล่าจูเชียงงงันไปวูบจากนั้นฉุกคิดว่าฝ่ายตรงข้ามมีไม้ตายเป็นวิชาดัชนีบินทิ้งโรยก็ไม่กล่าวกระไรอีกเงยหน้าขึ้นเพ่งมองฝ่ายตรงข้ามพลันประสานศพกับประกายตาที่หยาดเยิ้มขยี้ขวัญอดมีใจสั่นไหวไม่ได้เพียงประกายตาของนางก็คาดคะเนได้ว่าเจ้าของดวงตาต้องงามสครานล้ำอย่างยิ่งยวดนางที่แต่มีรูปโฉมอย่างไร ได้ยินอ้างเนียจื้อกล่าวช้าๆว่าเชิญเสนอกระบวนท่าจูเฉียงสถานทั้งร่างรีบข่มสมาธิให้หนักแน่นกระบี่ยาวสาดประกายดังหาฝนชายท่าสินิบาตทลายแดนดินไปด้วยกำลังภายในถึงสิบส่วนอังเนียจือยืนแน่นิ่งดังคนข่าวบรรพตปล่อยให้ท่ากระบี่สาดพุ่งมาห่างจากกายไม่ถึงหนึ่งเสียมือขวาพลันยกขึ้นเสียงติงตังเริ่มดังที่แท้บนข้อมือขาวผ่องดังยกเนื้อดีของนาง สวมกระปวนสีทองอยู่และเห็นนางกางนิ้วทั้งห้าออกดีดไป เงากระบี่ที่สาดกระจายออกพลันสลายวูบจูเชียงถูกพลังดัชนีตีโต้มาจนข้อมือกุมกระบี่ชาวุสร้างความตระหนกตกใจอย่างใหญ่หลวงอังเนี้ยจื้อดูท่าอายุไม่สูงวัยกลับมีกำลังภายในลึกล้ำยิ่งนักอังเนี้ยจื้อสืบเท้ามาหนึ่งก้าวกล่าวว่าเตรียมรับมือได้ดัชนีเรียวงามประกบขึ้นสองนิ้วพุ่งออกไปคล้ายกับเชื่องช้าแผ่วพลิ้วเหลือประมาณแต่ความจริงรวดเร็วยิ่งกว่าสายฟ้าแลบพุ่งไปทั้งไม่มีเป้าหมายแน่นอนสามารถพลิกแพลงแปรเปลี่ยนท่วงท่าได้ทุกขณะจิตโอ้จูเชียงอุทานเสียงสั่นสะท้านท่าดัชนีนี้ไม่มีทางรับได้จริงๆในยามคับขันได้แต่ใช้ท่าปิดมังกรพิฆาตหงส์กรีดปาดเข้าใส่หมายจะแลกชีวิตตกตายทั้งสองฝ่ายซึ่งเยี่ยงนี้ออกจะไร้ความเป็นนักสู้แท้จริงแต่ขณะที่ความเป็นตายแขวนอยู่กับเส้นด้ายจูเชียงไม่ใคร่ครวญมากความมีคาดว่าดัชนีของอั้งเนียจื้อผนึกจนคล้ายดังวัตถุมีสภาพกลับแหวกฝ่าอากาศประกายกระบี่เข้ามาโดยมิชะรอยังเลยจูเชียงสมองพองโตแทบระเบิดรู้สึกปวดแปรปราบที่หัวไหล่พลังดัชนีพุ่งถูกเป็นรูโลหิตชีดพุ่งจากปากแผลหากรุนแรงกว่านี้เพียงเล็กน้อยกระดูกหัวไหล่จะถูกทะลวงทะลุไปบาดแผลที่ไหล่ขวาเจ็บปวดจนกระบี่ในมือจูเชียงร่วงหล่นลงสู่พื้นสายร่างโงนเงินแทบล้มลงเบื้องหน้าสายตาปรากฏเงาแดงถลันบุ่มอังเนียจือยังคุกคามเข้าอย่างกระชั้นชิดส่งเสียงหนักๆต่อไปเป็นท่าที่สามเสียงขาดคำพลังดัชนีสายหนึ่งพลันแหวกฝ่าอากาศดังวีดวิวเสียดประสาทกรีดพุ่งเข้าหาจูเฉียงดุจประกายไฟถึงกับเป็นวิชาดัชนีบินทิ้งรอยที่ชายอย่างรุนแรงหน้าผากจูเฉียงมีเหงื่อการไหลซึมภายใต้อานุภาพของดัชนีนี้กระทั่งหาทางป้องกันตัวก็มิอาจกระทำได้ ในยามนี้ห้วงสมองไม่อาจมีความคิดอื่นใดอีกนอกจากคิดหาทางหลบหลีกเลี่ยงพ้นจูเชียงเริ่มถอยร่นไปด้านหลังแต่เพิ่งขยับกายนิ้วชี้นิ้วกลางที่เรียวงามก็จ่อมาที่วางคิ้วขอเพียงทิ่มแทงมาทุกสิ่งเป็นอันจบสิ้นกัน มัจจุราชกลายมาหาจูเชียงแล้วพริบตานั้นดัชนีของอ้างเนียจือยามอยู่ห่างจากวางคิ้วจูเชียงไม่กี่นิ้วพลันชะงักยังไว้ไม่จู่โจมเพียงแต่จี้คุกคามเอาไว้รสชาติของลูกแกะรอคมดาบเช่นนี้ยังชวนอัดอั้นทรมานยิ่งกว่าชีวิตถูกปลิดปลงอย่างหมดจดเสียอีกจูเชียงไม่อาจทนทานรับไหว คำรามเสียงสถานว่าลงมือเถอะวินาทีนั้นมีแต่ความท้อแท้ทอดอะไรหวนคำนึงถึงข้ออาฆาตแค้นที่บิดามารดาและครอบครัวถูกทำลายพลอยมาลายสูญไปกับการตายของตนความรู้สึกจึงพลุ่งพล่านปั่นป่วนจนสับสนอลหม่านอังเนียจือพลันกล่าวว่าเราไม่คิดขาดทัน วาจานี้เหนือความคาดหมายของจูเจียงถึงกับตะลึงลานกับที่ไปนางอสูรนี้มีเล่ห์ใดแอบแฝงอยู่หรือ ขณะขบคิดปาก็กล่าวว่าท่านหากต้องการเหยียดหยามย่ำยีขอให้ข้าข้าพเจ้าไปเถอะ อังเนียจือยังจอดัชนีไว้เหนือวางคิ้วจูเฉียงตากลอกลิ้งไปที่เดรุณีรับใช้หน้ากลมเกลี้ยงสั่งว่าเจ้าเข้ามา ดารุณีรับใช้นั้นน้อมกายรับคำผิวปราดเข้ามาอย่างรวดเร็วจูเจียงขยับร่างหมายเคลื่อนไหวแต่ชุกคิดว่าจะอย่างไรตนก็มิใช่คู่มือฝ่ายตรงข้ามขัดขืนดิ้นรนจะมีประโยชน์ใดพานยืนสงบพลิ้มตาลงอ้างเนจือลดดัชนีลงพุ่งไปที่ชายโครงจูเชียงจูเชียงรู้สึกชาบุกจุดชาทุกจี้สกัดไว้ได้ยินอ้างเนียจือสั่งว่าคร่าตัวเข้าไปในตึกดารุณีรับใช้นั้นทัดทานขึ้นว่านายท่านจะไหนไม่ฆ่ามันไปไม่ให้ปากมากทำตามคำสั่งเราโรยยาสมานแผลที่หัวไหล่ให้กับมันด้วยดารุณีรับใช้นั้นจึงรวบร่างจูเฉียงนี้ไว้ซอกแขนพุ่งกายเข้าไปในตึกเลี้ยวซ้ายครั้งหนึ่งมาถึงห้องด้านข้างเปิดประตูทิ้งจูเฉียงลงกับพื้นปล่อยลุงขวดยาผงจากอกเสื้อใบหนึ่งโรยลงบนบาดแผลบริเวณหัวไหล่ที่ถูกพลังดัชนีของจูเฉียงยาผงนี้มีประสิทธิภาพจริงนักโลยที่หลังไหลรินอาบหัวไหล่พลันหยุดชะงักอาการเจ็บปวดก็ทุเลาดังปลิดทิ้งสร้างความพิศวงให้แก่จูเฉียงยิ่งยวดหนักร้องโพล่งไป อ้างเนียจือชไนทำดังนี้แต่รุณีรับใช้หน้ากลมเกลี้ยงกล่าวอย่างเย็นชานายท่านรู้สึกผิดปกติกระทั่งข้าพเจ้าก็มิเข้าใจมีแต่ถามไถ่นางเองกล่าวจบมุนกายกลับไปพอออกจากห้องก็ล้วงหยิบม่านแหขนาดใหญ่ขึงตรึงอยู่นอกประตูอีกชั้นหนึ่งจูเฉียงบัดนี้จึงเบิกตาขึ้นเห็นที่นี้เป็นห้องโล่งปราศจากเครื่องตกแต่งเยี่ยงนี้ไม่ผิดกับห้องคุมขังเฉลยดังนั้นจึงพลุ่งพล่านดานใจขึ้นมาหวนนึกถึงหนี้โลหิตที่บิดามารดากับครอบครัวถูกทำลายล้างภาระสืบสอหาฆาตกรผู้ลงมือจูเชียงไม่อาจถูกจองจำสิ้นอิสรภาพชนีตนรีบโคจรลมปราณไปทั่วร่างผนึกเป็นกระแสใหญ่ทะลวงจุดชาที่ถูกสกัดไว้แต่วิชาสกัดจุดของอ้างเนียจือยอดเยี่ยมยิ่งจูเชียงต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วยามจุดชาจึงถูกคลายออกเมื่อขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้ก็พุ่งกายไปที่หน้าประตูสะบัดฝ่ามือฟาดไปทันทีเสียงโครมดังกึกก้องพร้อมกับประตูไม้พังทลายไป ในเศษไม้ที่ปลิวคละคลุ้งจูเชียงดีดร่างกายพุ่งพาไปมีคาดว่าพลันปะทะกับวัตถุหยดเหนียวชนิดหนึ่งขวางกันไว้ร่างพุ่งสะท้อนมากระแทกลงบนพื้นดินท่ามกลางความแตกตื่นสงสัยจูเชียงเงยหน้ามองไป เห็นเป็นม่านแหขนาดใหญ่กึ่งตรึงติดไว้มีคาดว่าจะทนทานกำลังฝ่ามือได้ตนยื่นออกกระชากดึงม่านแหนั้นโดยแรง ม่านแหนี้ไม่ใช่ใหญ่และไม่ใช่ปอมีทราบทักษารจากของใดอาศัยพลังมหาศาลของตนกลับไม่อาจกระทบกระทั่งจนขาดออกแม้แต่น้อยนิดยามนั้นดรุณีรับใช้หน้ากลมเกลี้ยงทีบเท้ามาถึงพอเห็นประตูไม้ถูกทลายแต่จูเชียงไม่อาจแหวกม่านแหออกมานางหัวโร่อย่างเย็นชากล่าวว่าท่านก็สงบสติอารมณ์ไว้บ้าง ม่านแหนี้ถักสานจากใยไม้ฟางมีวันไหวต่อดาบกระบี่น้ำไฟแม้ท่านมีพลังกายมหาศาลก็อย่าคาดหวังว่าจะฉีกขาดได้จูเชียงสูดลมหายใจอย่างหนาวเหน็บพลันหมุนกายไปทางผนังซ้ายมือเปล่งกำลังภายในผลักฝ่ามือไปอย่างคลุ้มคลั่งได้ยินเสียงระเบิดดังกึกก้องแต่เพียงมีเศษศิลาร่วงพร่างพรูไม่อาจทลายผนังได้ดารุณีรับใช้หน้ากลมเกลี้ยงกล่าวว่าตึกหลังนี้ก่ออิฐหนาโบกปูนไว้อย่างแข็งแกร่ง เคยเป็นนิวาสถานพักผ่อนของเศรษฐีมีทรัพย์ท่านล้มเลิกความหวังคิดหลบหนีไปเถอะจูเฉียงเบิกตาที่แดงฉานร้องไปว่าอึ้งเนี่ยจือจัดการอย่างไรกับข้าพเจ้าหรือข้าพเจ้าก็มิทราบแต่นางบอกกับข้าพเจ้าแล้วว่าไม่มีเจตนาร้ายต่อท่านเด็ดขาดจูเฉียงงงงันไปวูบเจตนาของอ้างเนี่ยจือเปี่ยมความในสุดยังค่าจริงๆจะอย่างไรก็ตามตอนนี้แม้คิดออกจากที่นี้ก็กระทำไม่ได้ใจจึงร้อนรุ่มลนลานดังมีกองเพลิงเผาผลาญดรุณีรับใช้หน้ากลมเกลี้ยงกล่าวว่าท่านก็อยู่อย่างสงบเถอะพอถึงเวลาข้าพเจ้าจะส่งเสบียงและน้ำดื่มมาจูเฉียงกล่าวว่าข้าพเจ้าต้องการพบอ้างเมียเจอถามไทยให้กระจ่างสักคราวดรุณีรับใช้หน้ากลมเกลี้ยงไม่ตอบว่าอะไรหันกายพลาจากไป จบบทที่สิบ